ปี 2554 ที่ผ่านมา หอการค้าไทยได้แสดงบทบาทการเป็นผู้นำภาคเอกชนได้อย่างชัดเจน และเป็นปีแห่งการทำงานหนักอีกปีหนึ่ง แต่ในขณะที่หอการค้าไทยกำลังเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติไปอย่างเข้มข้นอยู่นั้น เรากลับต้องสูญเสียผู้นำอันเป็นที่รักของเราอย่างไม่มีวันกลับ สร้างความเสียใจให้แก่พวกเราชาวหอการค้าเป็นอย่างมาก และแม้ว่าเราจะสูญเสียเสาหลักของเราไปก็ตาม องค์กรผู้นำภาคเอกชนอย่างหอการค้าไทย ก็ยังต้องมีภารกิจในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2554 คณะกรรมการบริหารนัดพิเศษจึงได้มีมติแต่งตั้งคุณพงศักดิ์ อัศกุล ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานกรรมการหอการค้าไทยคนที่ 22 เพื่อสานปณิธานและเจตนารมณ์ให้เกิดขึ้นเป็นผลสำเร็จ ซึ่งในปีที่ผ่านมา ผลงานที่เป็นรูปธรรม ปรากฏเป็นผลสำเร็จ ทั้งในด้านเศรษฐกิจและด้านสังคม อาทิ การต่อต้านคอร์รัปชัน หอการค้าไทยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน พร้อมปักธงประกาศสงครามต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2554 โดยร่วมผนึกกำลังกับองค์กรน้อยใหญ่กว่า 23 องค์กร เดินหน้าแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันอย่างจริงจัง ปลุกกระแสสังคมให้ตื่นขึ้นมาร่วมมือกันแก้ไขปัญหาของประเทศ ที่นับวันยิ่งกัดกร่อนความเจริญของประเทศให้เลวร้ายลงไปทุกขณะ ก้าวแรกในการต่อต้านคอร์รัปชันคือการแสวงหาแนวร่วมด้วยการสร้างการรับรู้ กระตุ้นเตือนให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญของปัญหาและไม่มองว่าการโกงคือเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นเป็นปกติในสังคมไทย ในช่วงเวลาเพียง 3 เดือน กระแสความตื่นตัวของสังคมไทยถูกจุดขึ้นยังไม่เคยปรากฏมาก่อน การรณรงค์ในหลากหลายรูปแบบเริ่มเป็นที่ประจักษ์ในวงกว้าง โดยเฉพาะกิจกรรมการเดินรณรงค์ที่จัดขึ้นทั่วประเทศเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2554 ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังความร่วมมือที่ชัดเจนกับการต่อต้านคอร์รัปชัน ในวันนั้นทั้งภาคการเมือง ภาคราชการ เอกชน และภาคประชาชนเรือนแสน ประกาศก้องที่จะไม่คบค้ากับคนโกง หรือยุ่งเกี่ยวกับการคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ ปัจจุบัน หอการค้าไทยยังคงยืนหยัดที่จะต่อสู้กับการทุจริตคอร์รัปชันอย่างถึงที่สุด โดยมีภาคีที่มาร่วมอุดมการณ์ดังกล่าวแล้ว 39 องค์กร พร้อมทั้งคุณประมล สุธีวงศ์ ประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าไทย ได้ขันอาสาเข้ามาเป็นหัวเรือใหญ่ในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันต่อไป การสานต่อโครงการลดความเหลื่อมล้ำ นอกจากการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันที่เป็นนโยบายหลักในการดำเนินงานแล้ว หอการค้าไทยยังคงมุ่งมั่นในการสานต่องานลดความเหลื่อมล้ำ โดยหลังจากที่ได้เปิดตัวโครงการ1ไร่1แสนเมื่อปี 2553 หอการค้าไทยได้ขยายผลโครงการให้ครอบคลุมพื้นที่ 20,000 ไร่ทั่วประเทศ พร้อมสร้างศูนย์เรียนรู้ในทุกภูมิภาค เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้และถ่ายทอดเทคนิควิธีให้กับกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศ พร้อมทั้งต่อยอดและผลักดันแนวคิด จัดทำรูปแบบของการดำเนินธุรกิจ หรือ Business Model ให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อสร้างต้นแบบในการพึ่งพาตนเอง และความยั่งยืนในระยะยาว ปรากฏเป็นผลสำเร็จแล้วในหลายพื้นที่ ซึ่งความสำเร็จที่ว่านี้มิใช่แค่เพียงตัวเลขรายได้ที่เพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่เป็นวิถีชีวิตและความอบอุ่นของครอบครัวที่เคยหายไปกลับคืนมาอันประเมินค่าไม่ได้ ในปี 2554 หอการค้าไทยยังได้ขยายแนวคิดในการบริหารจัดการพื้นที่ทำนาตามโครงการ1ไร่1แสนมาใช้กับการปลูกมันสำปะหลังให้กับชาวไร่เกษตรอินทรีย์บ้านมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองจำนวน 8 ราย เพื่อร่วมพิสูจน์ความสำเร็จโดยการสนับสนุนจากหอการค้าจังหวัดระยองและมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนเทคนิควิธีใหม่ๆกับองค์ความรู้ที่ไม่คุ้นเคย เริ่มหยั่งรากและเห็นผล จากความไม่รู้สู่ผู้ที่มีความรู้ จากความไม่เชื่อกลายเป็นความเชื่อมั่น เพียง 6 เดือนที่ผ่านมา หัวมันสำปะหลังยาวมากกว่า 1 เมตร ซึ่งเชื่อว่าเมื่อครบอายุการเก็บเกี่ยวจะมีน้ำหนักมากกว่า 30 ตันต่อไร่ จากเดิมที่ได้เพียง 5-7 ตันต่อไร่เท่านั้น ในขณะที่โครงการ 1 บริษัท 1 ชุมชน ซึ่งเป็นอีกโครงการหนึ่งภายใต้แนวทางลดความเหลื่อมล้ำก็ประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ แนวคิด เทคนิควิธี และความรู้ในการบริหารจัดการที่เข้าไปเติมเต็มให้แก่เกษตรกร สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ยกระดับรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้หลายเท่าตัว โดยปัจจุบันได้ขยายการดำเนินงานไปแล้ว 38 โครงการในพื้นที่ 30 จังหวัดทั่วประเทศ การผลักดันยุทธศาสตร์เศรษฐกิจ หอการค้าไทยได้ระดมสรรพกำลังทางความคิดจากทั่วประเทศ เดินหน้าพัฒนาปรับปรุงแผนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจประเทศไทย ฉบับเอกชนมาอย่างต่อเนื่อง โดยมองศักยภาพของประเทศเป็นหลัก อุตสาหกรรมใดควรสนับสนุน ธุรกิจใดไม่คุ้มค่าต่อการส่งเสริม หรือพื้นที่ใดมีศักยภาพเหมาะกับการทำเรื่องอะไร จากนั้นจึงถ่ายทอดองค์ความรู้เข้าสู่พื้นที่ ชี้แนะแนวทางเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันต่อไป โดยความสำเร็จที่ได้รับ คือการที่สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินำแผนยุทธศาสตร์ดังกล่าว ไปประกอบการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 11 พร้อมทั้งมอบหมายให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนำไปพิจารณาปรับใช้ และในปี 2554 หอการค้าไทยยังได้ขยายยุทธศาสตร์กลุ่มธุรกิจเพิ่มขึ้นอีก 2 กลุ่ม ได้แก่ ธุรกิจ ICT และธุรกิจประมงและอุตสาหกรรมต่อเนื่องอีกด้วย การเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหอการค้าจังหวัด หอการค้าจังหวัดถือเป็นนกลไกหลักของภาคเอกชนที่จะนำพาความสำเร็จไปยังท้องถิ่น กิจกรรมในหลากหลายโครงการของหอการค้าไทยได้ผลักดันให้หอการค้าจังหวัดต่างๆ ตื่นตัวและแสดงบทบาทผู้นำภาคเอกชนในท้องถิ่นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ทั้งบทบาทร่วมกับภาครัฐในการพัฒนาเศรษฐกิจ บทบาทในการส่งเสริมและเตรียมความพร้อมในเชิงธุรกิจให้แก่สมาชิกและผู้ประกอบการ ให้เข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน รวมทั้งบทบาทในการสร้างสรรค์สังคมและยกระดับชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การรับมือกับปัญหาอุทกภัย ในปี 2554 ได้เกิดปัญหาอุทกภัยครั้งประวัติศาสตร์ขึ้นในประเทศไทย ส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจและภาคประชาชนเป็นอย่างมาก โดยในระยะเร่งด่วน หอการค้าไทยได้จัดโครงการรวมน้ำใจชาวหอการค้าเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เพื่อรับบริจาคเงินและสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ เพื่อรวบรวมไปมอบให้กับประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดต่างๆ พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจ นอกจากนั้นยังได้มีการศึกษายุทธศาสตร์น้ำซึ่งจะเป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ต่างๆที่มีความสำคัญทั้งในภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรกรรม อีกทั้งยังสามารถใช้เป็นแนวทางในการเฝ้าระวังและป้องกันความเสียหายของประเทศในระยะยาวต่อไป การเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หอการค้าไทยให้ความสำคัญกับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเป็นอย่างมาก โดยในรอบปีที่ผ่านมาได้ร่วมมือกับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ จัดการสัมมนาเผยแพร่ความรู้ในเรื่องดังกล่าวให้กับผู้ประกอบการทั่วประเทศ พร้อมทั้งจัดการสัมมนาระดับประเทศในหัวข้อ AEC and SME Challenge Next Step Phase 2 รวมทั้งจัดโครงการพัฒนาผู้ประกอบการสู่เส้นทางการลงทุนในภูมิภาคอาเซียนใหม่ หรือกลุ่มประเทศ CLMV เพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ SME มีศักยภาพในการแข่งขันในระดับนานาชาติ และหาลู่ทางเข้าไปลงทุนในอาเซียนต่อไป ทั้งหมดนี้เป็นผลงานหลักและบทบาทสำคัญจากผลงานทั้งหมดที่เกิดจากความทุ่มเทของคณะกรรมการที่มุ่งหวังจะสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งเราเชื่อว่าพลังของพวกเราทุกคนจะเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ เป็นความสามารถทางการแข่งขัน และเป็นความยั่งยืนของประเทศไทยในอนาคต